กสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรือง
เป็น ที่เขาเลี้ยงอยู่ตลอด เขาเอิ้นว่าไก่หลังบ้าน
อำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
นะครับ บ่เคยมีคนเลี้ยงเป็นธุรกิจจริงจังเที่ยช่วงนี้ในอำเภอสุวรรณนะครับเพราะว่าบ่เห็นเที่ย
อันชีวิตของกสิก รนั้น ความเพียร
นะครับส่วนมากจะเลี้ยงไว้เป็นเพื่อประกอบอาหาร
คือความขยันมันรักษา
แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ธุรกิจ
คนทำงานอยู่ระหว่างกลางดินฟ้า
ของไก่พื้นเมืองเนี่ยนะ ครับ ให้ ทุนหลาย นะครับลงทุนทีเดียว
ถึงแดดร้อนคนทำก็ทำไปกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
นะครับแล้วก็ ใส่ต้นทุนในการเลี้ยงน้อยที่สุด
ความเป็นอยู่แสนง่ายสบายนะ
ดวงจิตรักสงบไว้ไม่มักใจ มุ่งแต่งานเป็นชีวิตและจิตใจ มีนิสัยที่แท้เพื่อเอื้ออารีกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
กสิกรรมจึงประจักษ์เป็นหลักมั่น
อาชีพสำคัญผู้ไทยวิไลศรี ใคร จะเข้มไทยจะแข็งแรงทวี ก็ด้วยมีกสิกรรมประจำเมืองกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
เดี๋ยวจะขออนุญาตก่อนนะคะแต่จะให้ท่านรองเรียงชัยนะคะได้อยู่กับพวกเรานะคะแล้วถ้ามีโอกาสข้างหน้าก็จะมาเยี่ยมชมแล้วก็คลุกคลีกันอยู่อยากให้ใช้เวลานานกว่านี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะท่านรองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาตินะคะที่ให้ความกรุณาเข้ามาในพื้นที่ของหนองบัวลำภูเรานะคะขอบคุณสภาเกษตรกรจังหวัดทุกๆจังหวัดนะคะที่ได้เข้ามาในพื้นที่แล้วก็มาร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ขอขอบคุณสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะที่ได้เป็นแกนหลักในการจัดงานในวันนี้
โคกหนองบัวก่อนคือยางพาราครับ ไล่มาก่อนเลยยางพาราครับเอาต้นพันธุ์ลูกเก่าเนี่ยผมปลัดเรื่องผมจำได้กล้าแต่แจกพี่หรือว่าเข้ามาจากปากไตให้ค่าไถให้ค่าปุ๋ยให้ค่าดูแล ท่านไล่มาเนี่ยผู้ตั้งแต่ผู้ผ่านลูกนี่หอดตั้งแต่เมืองหอดสุวรรณ ยางพารามา3 ปีแรกโลนมัดหนึ่งภาพว่าครับ ของเฮานี่ เมืองเฮานี่มีที่อยู่2 ล้าน 4 2 ล้าน
ในฐานะเจ้าของเป็นพื้นที่ครับก็ ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าขอบคุณท่านรองเวียงชัย ขอบคุณท่านประธาน สภาเกษตรกรแห่งชาติคนที่หนึ่งและก็ขอบคุณท่านประธานสภาเกษตรกรทุกคนเจ้าหน้าที่นะครับที่ได้ มีครอบครัว มีลูกมีเมียอยู่จำนวนหนึ่ง ครับ ชีวิตของความสำเร็จของผมแตกต่างจากท่านอภิชัยท่านรองหนึ่ง
กสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
อันชีวิตของกสิกรนั้น
ต่างยึดถือความขยันมั่นหนักหนา คนทำงานอยู่ระหว่างกลางดินฟ้า ถึงแดดกล้าฝนพรำก็ตามไปกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
ความเป็นอยู่แสนง่ายสบายนะ
ดวงจิตรักสงบไว้ไม่ มักใหญ่ มุ่งแต่งานเป็นชีวิตและจิตใจ